สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านหนังสือเปลี่ยนชีวิตเพื่ออิสรภาพทางการเงินนะครับ วันนี้ผมจะมาแกะรอยหนังสือเปลี่ยนเลนเป็นเศรษฐีนะครับ หนังสือเปลี่ยนเลนเป็นเศรษฐีนะครับ ตอนที่ผมได้อ่านนั่นทำให้ผมรู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้นะครับ ที่ว่าผมตามหาครับ อตอนที่ว่าผมอ่าน คือในหนังสือครับมากระตุ้นให้เราได้ ได้ลงมือทำอะครับ เพราะว่าหนังสือเล่มนี้ครับเป็นหนังสือที่ คำพูดอาจจะแรงๆหน่อยนะครับ แต่ทีนี้ในคำพูดนั้นนะครับ เขาพูดเพื่อว่าให้เราเปลี่ยนความคิดอะครับ ประมาณนี้นะครับ จะจำแนกออกประมาณสามเลนนะครับ คือทางเท้าเลนช้าแล้วก็เลนด่วนนะครับ ทางเท้าก็หมายถึง หมายถึงคนที่ว่าใช้เงินผิดอะครับ ใช้เงินฟุ่มเฟือยหรือว่าเกินตัวครับ ประมาณนี้นะครับ ข้อสองเลนช้าหมายถึงว่า เก็บออม แล้วก็ลงทุนใน กองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับ แล้วก็ไปเกษียณตอนแก่ประมาณนี้ครับ แล้วก็ได้ไปเที่ยวตอนที่ว่าแรงไม่มีแล้วครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าในหนังสือเขาจะพูดบอกนี้นะครับ เลนด่วนนี่คือการสร้างรายได้หลายๆทาง หรือว่าการสร้างธุรกิจนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ทีนี้ผมจะมาบอกว่า เราสามารถ เราสามารถขยับมาได้ครับ สมมติว่าใครอยู่ทางทางเท้าก็สามารถขยับมา ค่อยๆขยับมาทางเลนช้าได้ครับ แล้วก็ค่อยๆมาเลนด่วนก็ได้นะครับ หรือว่าใครที่อยู่เลนช้าครับ รู้ตัวว่าอยู่ในเลนช้าได้ใช่ไหมครับ ค่อยๆขยับมาเลนด่วนก็ได้ครับ ก็คือการทำ คือการหารายได้หลายๆทางครับ เพื่อว่าจะขยับมาเลนด่วนนะครับ ทุกวันนี้การทำธุรกิจหรือว่าการ หารายได้หลายๆทางมันก็ง่ายนะครับ เพราะว่ามีสื่ออินเทอร์เน็ต เยอะแยะนะครับ อย่างเช่นขายของออนไลน์ครับ หรือว่าการโฆษณาครับ ประมาณนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ